สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ของใหญ่ของใหญ่
มาเจอกันอีกแล้ว เปิดปีใหม่ด้วยของใหญ่วันนี้นะคะ
โอ้ใหญ่มากครับ อันนี้ซุ่มไว้
ค่ะ ซุ่มไว้
ยังไม่ถึงขวบเลยนะ
ยังยังอันนี้เป็นลูกทอนะคะ เป็นลูกทอนี่เจ้าทอร้อยกว่าโล ตัวนี้นะคะ นี่ชั่งล่าสุดร้อยเก้ากิโลแบบว่าลีนลีนผอมๆเลยนะคะเขาอยู่ประมาณร้อยสิบร้อยเก้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาชั่งน้ำหนักดูด้วยว่าเท่าไหร่
ครับครับ
นี่ลูกชุดนี้ประมาณแปดเดือนเก้า เก้าเดือนนะประมาณนะคร่าวๆค่ะ
เก้าเดือนได้ครับ
ประมาณตัวนี้แปดสิบ แปดสิบสี่โลกว่าๆนะคะ ลูกทอนะคะ
ตัวนี้ไปอีกเยอะ
ชุดนี้เกิดจากพ่อแม่นำเข้าเลยนะคะ
นี่ลูก
ทอนี่เป็นพ่อพันธุ์บัวนะคะที่เอ่อนำเข้านะคะ นี่อาจจะเจอกันหน่อย อันนี้ตัวใหญ่ตัวผู้ต่อตัวผู้นะ
มันอย่างนี้นะครับ
มีทะเลาะกันนิดหน่อยเป็นธรรมดา
ทอเขาเป็นเขาเป็นพ่อหมาแล้ว
ใช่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 
อ่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเอาทอทอไปพักก่อน
ต้องเก็บต้องต้องเกาะ เกาะรั้วด้วยนะ
ขอรู้ไว้นะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายทอนะคะ แล้วเราก็เดี๋ยวมาดูลูกกันว่าลูกเขาใหญ่ขนาดไหน ทอก็ตอนนี้กับสี่ขวบแล้ว แต่ก็ยังไม่แก่นะคะ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องมีตัวเด็กปั้นขึ้นมานะ
โอ้โหดูเด็กมันไม่ใช่เด็กธรรมดานะไอเนี้ย
ใช่ เด็กยักษ์
นี่มันเด็กโข่งเลยนะเนี่ย
<laughs> เอาเทียบกับแขนคุณเป้ดีกว่ามันมันมันใหญ่จริงนะนี่แค่
เอาเนี่ยเอาดูเนี่ย ขามันใหญ่มาก
ขาขากับแขนคุณเป้นี่แขนผู้ชายนะ ผู้ชายแต่ตอนนี้ผอมแล้วนะ ต้องบอก
ช่วงนี้นิดนึงครับ
<laughs> ต้องบอก นี่แล้วกะโหลกอะไรต่างๆ
หัวใหญ่มาก
ดีมากดีมากค่ะกะโหลกดีมาก
เหมือนทอเลยมันจ่ายลูกเป๊ะเลยทอ
ใช่ คือไม่ต้องต้องไม่ต้องบอกตัวดีเนเลยอะดูหน้าดูกะโหลกนะคะ
ฮะ ฮะ
คือพ่อดีๆนี่เลยนะ นี่เราก็ปีนี้ก็ อาจจะมีลูกทอขึ้นมาอีก
ครับ
หลายๆนะ เพราะว่าทอจ่ายลูกได้ใหญ่มากนะคะ จ่ายแบบใหญ่ๆอย่างที่ต้องการนะคะ
ครับ ครับเดี๋ยวเอามาสามตัวจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ
ค่ะ ใช่ อันนี้ลูกทอนะคะสามตัวนี้ชุดนี้มีแค่สามตัวเอง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
มีเล่าปี่เตียหุยแล้วก็กวนอู
<laughs> สามทหารเสือ
นะครับ สามทหารเสือ
สามทหารเสืออันนี้ อันนี้เด็กปั้นเลยนะคือกระดูกใหญ่มากๆนะคะ
เด็กบ้านครับ ใหญ่มาก
กระดูกใหญ่มากๆเลยชุดนี้
แต่ตัวนี้ number one นะครับตัวนี้ใหญ่สุด
ตัวนี้แปดสิบสี่โล
ครับ
เดี๋ยวเรามาชั่งดูกันด้วยนะคะ ว่าแปดสิบสี่โลจริงไหมนะ อันนี้แบบว่าแบบผอมๆนะ แบบไม่อ้วนเลยนะคะอันนี้
คืออันนี้เรา
จริงๆถ้าเกิดเลี้ยงเลี้ยงให้อ้วนกว่านี้หนักกว่านี้นะ แต่เราไม่ขุนอ้วนมาก
ครับ เดี๋ยวโครงสร้างไม่สวย
เดี๋ยวโครงสร้างไม่สวยเพราะว่าหมายังเด็ก
นะครับ หมาเดี๋ยวมันโตธรรมชาติอยู่แล้วด้วยสายพันธุ์มัน
ใช่ใช่ค่ะ ด้วยสายเลือด
ครับ
นี่อยู่ยังอยู่ก๊วนเดียวกันนะคะ เป็นเด็ก แต่ก็เริ่มมีทะเลาะบ้างแล้ว จะเป็นวัยรุ่นแล้วเป็นวัยรุ่น
ครับ
แต่ชุดนี้จะต้องบอกว่าบางคนถามแล้วชุดนี้จะทำพ่อพันธุ์ต่อไปยังไง ชุดนี้จะเป็นใบ ที พี เค ซีนะคะ
ครับ
เพราะว่าแม่เขาอะเป็นสีบูฟอน ซึ่งจะต่อไม่ได้ คือชุดนี้เป็นใหญ่แล้วก็แครี่สีด้วย
ครับ
นะคะ แต่เราจะทำใหญ่แบบนี้แล้วก็มีใบซาร์ฟด้วยนะคะ
ครับ
ในชุดต่อไปที่จะเกิดนะคะ
ครับ
ชุดนี้สายเลือดโอเคเลยนะคะ สายเลือดดีมากใหญ่ เอาเป็นว่า
พ่อแม่นำเข้าทั้งคู่
พ่อแม่นำเข้าทั้งคู่นะคะ
ครับแล้วดูคุณภาพหมาเกรดหมามันมันมันฟ้องตอนโตนะครับบางทีตอนเล็กๆมันเหมือนกันหมด
ใหญ่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยที่เราจะให้ดูว่าเก้าเดือนสิบเดือนหมามันต่างกันขนาดไหน
ใช่ใช่ค่ะ คือเด็กๆอะนะ ก็เหมือนเสื้อผ้าคุณเป้
ครับ
คือเราเราใช้ไประยะยาวนะคะ เนื้อต่างๆมันก็เปลี่ยนใช่ไหมอันนี้อันนี้เราต้องบอกเลยเนี่ยไม่ต้องไปตรวจ
ครับ
ดี เอ็น เอ ให้เสียเลยหน้าหน้าทอชัดๆเลยนะคะ
น่าใช่ครับ
หน้าทอชัดๆเลย
แล้วไซส์ใช่นะครับ
ไซส์ใช่เลย ชุดนี้ต้องมีร้อยโลอะค่ะ ตอนตอนโตนะโตเต็มที่
เราเต็มที่ร้อยโลแน่นอน
เผลอๆใหญ่กว่าพ่ออีกเพราะว่ามันตอนนี้ประมาณเก้าเดือนนะคะประมาณประมาณเก้าเดือนใหญ่ใหญ่มากๆ
ครับ ครับ
ใครอยากชมตัวจริงนะคะ ว่าทอใหญ่อะไรยังไงขนาดไหนแล้วมีลูกยังไงนะคะ
มาชมที่ฟาร์ม
อันนี้ชุดนี้คือความใหญ่
ครับ
บวกสายเลือดนะคะ
ครับ
อันนี้จะเป็นทรงแบบใหญ่ยักษ์นะคะ
ครับ oversize oversize
oversize ใช่หาไม่ได้ใช่ใช่ใช่คนที่รัก
อันนี้ oversize ของจริงนะครับ
boerboel นะคะ ต้องลองมาดูนะว่าเออบัวจริงๆเนี่ยใหญ่ขนาดไหน บางคนหลายคนพูดมามากเลย โอ้โห ตัวจริงไหมมันไม่เหมือนรูปถ่ายถ่ายออกมามันยังไม่ค่อยใหญ่นะคะ
ครับ
ยังไม่ค่อยใหญ่ ที่ฟาร์มเราตอนนี้มีร้อยกว่าตัวนะคะร้อยสามสิบแปดตัวไม่รวมลูกหมา
คนมาสิบคนน่ะ
<laughs>
ทำไมตัวจริงมันใหญ่จัง
ใช่ใช่ใช่
นะครับจริงๆ อันนี้เรื่องจริงนะ เพราะเวลาดูรูปมันถ่ายแล้วไม่ใหญ่นะครับแต่หมาบางอย่างรูปใหญ่ตัวจริงมาดูแล้วไม่ไม่เหมือนกันนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ไม่ใหญ่ใช่อันนี้บัวนี่นะคะ กระดูกนะคะ กล้ามเนื้อนะคะ
มันแน่นมาก
จะแน่นมาก น้ำหนักเนี่ยคือมันจะไม่มีไขมันอะเอางี้ดีกว่า ซึ่งซึ่งจะต่างกับหมาพันธุ์อื่น หมาพันธุ์อื่นเนี่ยมันจะไขมันบ้าง
ครับ
ขนบ้างนะคะบางทีดูเหมือนใหญ่ชั่งออกมา
นี่ล้วนๆเลย
ห้าสิบหกสิบโล
ครับ
แต่พวกนี้เนื้อเนื้อกล้ามกล้ามเน้นๆเลยนะคะ แบบกระดูกชัดเจนมากเลย
เดี๋ยวท้ายคลิปช่างตรงนี้ให้ดู
อ่ะเดี๋ยวใช้ท้ายคลิปมาชั่งให้ดูว่า
แปดสิบกว่าโลจริงไหม
แปดสิบกว่าโลจริงไหมนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
นะคะ
ครับ
งั้นวันนี้เราลากันไปก่อนอันนี้นะคะ
ได้ครับ
และเดี๋ยวชุดหน้าไปดูว่ามีลูกใครบ้างนะคะยังไงก็ฝากนะคะไปทักกันมาที่เพจ
ได้ครับพี่
Asia Big Dog นะคะ เหมือนเดิมนะคะ หรือไลน์
ครับ
Asia Big Dog นะคะ
ครับ
แล้วก็โทรมาหาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หก เก้า แปด เจ็ด สาม นะคะ หรือแวะไปดูที่จะมีที่ร้าน Potter Pet Shop นะคะ
ที่ร้าน มีตัวโชว์ครับผม
จะมีตัวโชว์เปลี่ยนไปทุกๆอาทิตย์นะคะ
ครับ
ว่าตัวไหนอาทิตย์ไหนนะคะ ก็ติดตามดูได้นะคะที่ Potter Pet Shop
เอาตัวนี้ไป โชว์ดีกว่า
อยู่ตรงไหน Potter Pet Shop
จตุจักรพลาซ่าครับ ล็อก เอ หนึ่งเอ
นะคะ
สอง นะครับ
ค่ะ จะมีหลากหลายสายพันธุ์หน่อยนะที่ Potter Pet Shop เพราะว่าบางทีจะมีสุนัขของเพื่อนนู่นนี่มาฝากกันนะที่เป็นพันธมิตรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
แต่มาที่เราเราก็จะมีบัวเป็นหลักนะคะ
ครับ
ยังไงแวะมาชมมาเยี่ยมชมกันได้ แวะมาทักทายกันนะคะ
ครับ
งั้นวันนี้ลากันไปก่อน
ได้ครับพี่
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ